พี่นัทไอ้ D-Max ตัวที่จอมันไอ้ที่ไฟท้ายมันเป็น LED อ่ะ อยากให้ทำให้มันกระพริบอะทำยังไง เพราะว่าสมัยเนี้ยเราเปลี่ยนแค่หลอดไฟเบรกให้เป็นแบบว่ากระพริบได้มันก็กระพริบแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าเป็น LED มันไม่กระพริบนะครับ สายไฟนะครับจะมีเขียวมีแดงมีดำข้างฝั่งขาเอาสีแดงเข้า แล้วก็ข้างฝั่งที่ไปท้ายรถเนี่ยเอาสีเขียวเข้า ต้องต่อให้ถูกนะ ถ้าต่อไม่ถูกเนี่ยกล่องมันจะไม่ทำงานนะครับ อย่างที่ผมบอกมันหนวกหูเพราะงี้แหละเวลามันเบรกกระพริบแล้วมันจะแบบไอตัวเนี้ยรีเลย์มันจะทำงานด้วยมันจะดัง ทีนี้ถ้าเจอด่านแล้วแบบตำรวจจะจับไฟเบรกกระพริบนะแล้วก็หมุนคืน หมุนปิดได้นะพอหมุนปิดแล้วจะเป็นงี้ เห็นไหมแต่เหยียบเบรกปุ๊บยังไงตัวอันนี้ก็จะไฟติดเห็นไหมครับ เหยียบเบรกแล้วไฟติด แล้วมันจะหมุนได้เนี่ยมันจะหมุนเร่งความเร็วได้ สวัสดีครับช่างนัดนะครับจาก Nut Racing Channel นะครับช่างประจำร้านเรสศรีราชาชลบุรีนะครับพอดีมีน้องท่านหนึ่งนะครับอยู่ยะลาเขาถามมาว่าพี่นัท ไอ้ D-Max ตัวที่จอมันไอ้ที่ไฟท้ายมันเป็น LED อ่ะ อยากให้ทำให้มันกระพริบอะทำยังไง เพราะว่าสมัยเนี้ยเราเปลี่ยนแค่หลอดไฟเบรกให้เป็นแบบว่ากระพริบได้มันก็กระพริบแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าเป็น LED มันไม่กระพริบนะครับ ผมก็เลยไปนึกถึงไอชิ้นนี้ขึ้นมา อันนี้คือ Action brake นะครับ Action brake ของฟิตนะ มันเป็นไฟเบรกกระพริบรุ่นแรก ๆ เลยนะครับ ก่อนที่จะมาเป็นไอหลอดกระพริบกระพริบเนี่ย เดี๋ยวผมจะมาเล่นให้ดูนะครับว่ามันทำงานยังไงนะ หลังๆมาเนี่ยไม่ค่อยได้ติดเพราะว่าลูกค้าบ่นหนวกหูนะครับ เวลาเหยียบเบรกแล้วมันดังแก๊ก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 นะ แต่สำหรับใครที่อยากได้นะ ตัวนี้ปรับค่าได้ด้วย มา เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า มันทำงานยังไงนะครับ แล้วก็วิธีการติดตั้งยังไงนะครับ แต่ว่าผมจะติดลอยๆนะ ผมไม่ได้ติดในรถนะ เดี๋ยวผมจะมาต่อลอยๆให้ดูนะครับ ว่าเราจะทำยังไงนะ โอเคนะครับ อันนี้นะฮึบฮึบโอ้ มุมปรับมุมยาก กล้องถ่ายมุมบน ปรับมุมยาก ก็อันนี้เดี๋ยวผมจะแกะมาให้ดูนะครับ แต่ก่อนแกะอันนี้ ผมจะให้ดูนี้ก่อน ผมจะใช้ไฟเส้นอันนี้นะครับ แทนไฟเบรกด้านท้ายนะ เราก็จะขดๆนิดนึง นี่เราขดจากข้างนี้เข้ามาดีกว่า อันนี้เขาจะมีปลายสายอยู่ เวลาเราซื้อมาไฟเส้นจะมีปลายสองข้างนะครับ ข้างนี้สายมันชอบโดนกัน นี้ เราขดงี้ก่อน ปึ๊บมันจะได้ไม่เกะกะไม่ใช่หรอก นะ แล้วเราก็ผมก็ test ก่อนเลย เดี๋ยวผมจะ test ก่อนนะครับว่าไฟมันติดดีไหมนะ นี่นะ เราจะมีไฟ 12 โวลต์นะครับ ผมมีอยู่หลังข้างหลังผมเนี่ย ผมจะมี switching อยู่ เราเช็คก่อนนะครับว่าไฟติดปกติไหม ดำแดงสีโอเคดำแดงสีมาตรฐานนะครับ ก็คือ สีดำลบสีแดงบวกนะครับ เราแกะของมาดูกันครับ ไม่ได้แกะมานานแล้วนะ เพราะว่าพูดตรงๆเลย นานๆขายทีนะครับไอ Action brake เนี่ยไม่ค่อยมันไม่ค่อยได้รับความนิยมแล้วอย่างที่บอกมันเสียงมันดังมันหนวกหู แต่ก็ยังมีคนติดอยู่นะครับบางทีเราก็ไปซ่อนไว้ที่อื่นบ้างก็มีนะ งานก็ดีกล่องเกิงก็เก็บดีนะดึงมาเละเทะหมดกู <laughs> เอาคู่มือออกมาด้วยเพราะว่า สีสายไฟเข้าผิดก็ไม่ได้นะเข้าผิดไม่ทำงาน สายไฟนะครับจะมี อย่างนี้ชัดเลยมีเขียวมีแดงนะครับเห็นไหมมีเขียวมีแดงมีดำสีดำเนี่ยลงกาว ที่สวิตช์ที่คันเบรกนะครับไฟสายไฟเส้นที่ออกมาจากคันเบรกคือเส้นที่ สายไฟเส้นที่ไม่มีไฟนะครับเหยียบเบรกแล้วมีไฟนะเราเช็คที่ปลายสายไฟก่อนมันจะมี2เส้นมันจะมีเส้นหนึ่งมีไฟเลี้ยงตลอดอีกเส้นหนึ่งจะมีไฟตอนที่เราเหยียบเบรกนะครับใช้ test lamp เข้าไปทิ่มนะบอกไม่ได้นะครับว่าเส้นไหนนะพอเราเจอเส้นที่เหยียบเบรกแล้วมีไฟแล้วนะครับ ให้เราตัดกลางเลยเห็นไหมมีรอยกรรไกรอยู่เห็นไหมเขาบอกว่าให้ตัดกลาง ข้างฝั่งขาเอาสีแดงเข้าแล้วก็ข้างฝั่งที่ไปท้ายรถเนี่ยเอาสีเขียวเข้าเห็นไหมครับ นี่นะ ต้องต่อให้ถูกนะถ้าต่อไม่ถูกเนี่ยกล่องมันจะไม่ทำงานนะครับ มาครับเรามาลองดูกันนะเขาก็จะมัดมาเป็นแบบนี้เลยนี่ เห็นไหม นี่ครับ เขาจะมี3เส้นอย่างที่บอกเห็นไหม เขาก็จะทำเป็นพินมาแบบนี้นะ เมื่อก่อนผมจะย้ำพินนะครับตอนใส่ไอ้ที่ขาเนี่ยผมจะย้ำพินแล้วเวลาเราจะถอดออกเนี่ยเราจะถอดพินออกได้เลยเพราะว่าในร้านผมก็จะมีนะครับไอ้พินแบบเนี้ยไอ้พินตัวผู้ตัวเมียเงี้ยอยู่นะ ก็ เขาบอกอะไรนะลืม สีแดงเดี๋ยวนะสีแดง ฝั่งขาเบรก สีเขียวฝั่งหลอดไฟก็คือ ขาเบรกอยู่งี้นะขาเบรกเราอยู่งี้ ข้างล่างเนี่ย ฝั่งที่มันวิ่งมาทางขาเบรกเนี่ยเอาสีแดงเข้าแล้วก็สีเขียวออกข้างบน นะนี่เป็นงี้ เพราะฉะนั้น สีแดงเข้าสายขึ้นข้างบนก็จะต้องย้ำพินตัวผู้แล้วสาย ที่มันออกไปข้างบนก็จะย้ำพินตัวเมียแล้วพอเราสมมติเราไม่ใช้เราก็ถอดออกก็เสียบเอาอย่างนี้อ่ะแต่ว่าเนี้ย มันไม่ได้นี่ละ เดี๋ยวผมจะ แกะออกแล้วกัน ได้ไม่เกะกะ นะเขาก็มัดสายมาซะสวยเชีย อย่างที่บอกครับมันไม่ได้ขายนานแล้วอ่ะมันไม่ค่อยมีใครใส่แล้วเดี๋ยวนี้เขาจะแบบเปลี่ยนหลอดไฟเป็น LED กระพริบกันแล้วอ่ะ ข้อดีของอันนี้คือมันตั้งได้ข้อเสียคือมันหนวกหู บอกเลยแม่งโคตรหนวกหูเลย เหยียบเบรกทีแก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 แต่ว่าข้อดีคือมันปรับความเร็วได้นะอ่ะเดี๋ยวเราจะเอาออกก่อนนะ นี่ อ่ะ งี้ งี้เดี๋ยวมันต้องหมุนหาตัวไม่เป็นไรเอาอย่างนี้ก็ได้ ทีนี้อันนี้เราจะจำลองนะครับเป็น ขาเบรก ใส่กาวเนี่ย เราจะมัดกาวรวมกันไว้ก่อน เราจะเอากาวรวมกันไว้ก่อนเพราะว่ามันจะต้องใช้กาวนี้ด้วย นี่กาวนี้ด้วยแล้วก็เดี๋ยวเราจะต้องเอากาวสายไฟมามัดไว้ด้วย แล้วก็จะ มัดกาวรวมกันไว้ก่อนนี่เป็นสาธิตอย่างเดียวนะเวลาใช้งานจริงเราก็ลงกาวที่อื่นนะ หาตรงใกล้ๆก็ได้ครับคันเบรกอะไรเงี้ยที่มันมีสายกาวมีที่ให้ไขน็อตอะแต่ว่าหัวมันเนี่ยมันจะเป็นหัว ขนาด น่าจะ M6 นะ ใส่กับน็อตเบอร์8อะ แต่มันอ้าได้ นี่แล้วก็งี้เลยรัดให้มันหากัน นะ เสร็จแล้วเปรียบเทียบนะครับ สายสีแดงเนี่ยก็คือปลายทางนะครับ ปลายทางของหลอดไฟนะ พูดง่ายๆอ่ะถ้าคันเบรกอยู่ตรงนี้เราก็จะต้องตัดกลางตรงนี้ถูกไหมแล้วเราเอาเขียวเข้านี่แดงเข้านี่แต่อันนี้เราก็คือปลายทางนี้ นี่ ฝั่งนี้เอาเขียวเข้านะ ปึ๊บ นี่นะ เขียวต่อไปทางปลายทางใช่ไหม แดงเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปต่อกับสวิตช์คันเบรก เดี๋ยวผมจะเสียบปลั๊กนะครับ นี่นะผมจะเสียบปลั๊กนะ สังเกตดูงี้ เสียบปลั๊กก่อน ชึบ อันนี้มันก็ขดเหลือเกิน งี้ไอ้ นะสายมันขดอยู่นานละมันก็เลยเป็นอย่างนี้แหละ เดี๋ยวผมจะลองนะ ถ้าผมต่อ ไฟเข้าอันนี้ก็คือเบรก นี่นะ เอานะ เห็นไหม อีกทีนะ เห็นไหม ได้ยินไหม อันนี้ช้าเดี๋ยวผมจะหมุนเร่งเร็วสุดเลย ชึบ นะ ไฟเนี่ยที่ตัวคำว่าฟิตเนี่ยเห็นไหมมันจะมีไฟอยู่ตรงนี้นะถ้าเราเหยียบเบรกปั๊บมันก็จะกระพริบตัวนี้จะกระพริบตามไฟเบรกท้ายรถเรานะครับเนี่ยนะดูนะ เห็นไหม ไม่รู้เห็นชัดไหมผมไว้ตรงนี้ นี่เลยไว้ตรงนี้เลยอ้าวกลางๆเลยอ้าว อีกทีนะ เห็นไหมครับ อย่างที่ผมบอกมันหนวกหูเพราะงี้แหละเวลามันเบรกกระพริบแล้วมันจะแบบไอตัวเนี้ยรีเลย์มันจะทำงานด้วยมันจะดัง ทีนี้ถ้าเจอด่านแล้วแบบตำรวจจะจับไฟเบรกกระพริบนะแล้วก็หมุนคืน หมุนปิดได้ พอหมุนปิดแล้วจะเป็นงี้ เห็นไหมแต่เหยียบเบรกปุ๊บยังไงตัวไอตัวอันนี้ก็จะไฟติดเห็นไหมครับ เหยียบเบรกแล้วไฟติด แล้วมันจะหมุนได้เนี่ยมันจะหมุนเร่งความเร็วได้ ผมหมุนขึ้นมาแก๊กนึงนะ แก๊กเดียวเนี่ยแบบแก๊กเดียวเลย อันนี้จะสโลว์สุดเลย นะ อีกทีนะ อีกที โอเคเดี๋ยวผมจะ ปรับนะ ปรับขึ้นมาหน่อย อีกนิดนึง อีกนิดนึง เห็นไหมเริ่มกระพริบเร็วแล้วก็4ทีนะ นะ1 2 3 1 2 3 4นะ1และ2และ3และ4เห็นไหม ผมหมุนเร่งอีก เริ่มเร็วขึ้นละ อีกที ผมหมุนอีกนะอ๋อนี้สุดละ นี่คือเร็วสุด เห็นไหมครับก็คือเวลาเราเหยียบเบรกปุ๊บไฟท้ายมีกี่ดวงจะมีดวงที่3ดวงไหนก็ด้วยนะมันก็จะกระพริบเลยกระพริบทุกดวง นะประมาณนี้ ก็อันนี้คือวิธีการทำงานและวิธีการต่อปลั๊กเขานะครับแล้วก็ไปประยุกต์ใช้เอานะอาจจะแบบว่าลำบากนิดนึงตอนที่เข้าไปต่อนะครับเพราะว่ามันจะแบบว่ามันอยู่ข้างล่างแล้วมันจะมุดเข้าไปยาก มุดเข้าไปแล้วก็ ไปเข้าสายไฟแบบนี้อย่างที่ผมแนะนำเนี่ยนะครับเขามีคู่มือมาไม่ต้องงงนะเรา ดูคู่มือเอา ดูแล้วก็พอเข้าใจครับไม่ยากไม่ยาก โอเคก็ประมาณนี้สำหรับใครที่ไฟเบรกเป็น LED นะครับแล้วอยากให้มันกระพริบนะ นี่เลย Action brake ช่วยคุณได้ นี่นะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ โอเคขอบคุณนะครับ สำหรับการเข้ามารับชมกันนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเรามีอะไรเล่นอีกเดี๋ยวเรามาถ่ายเล่นเรามาถ่ายให้ดูนะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ Nut Racing Channel นะครับทุกแพลตฟอร์มนะมีหมดนะครับขออนุญาตไม่เอ่ยนะว่ามีแพลตฟอร์มไหนบ้างนะครับเพราะช่วงนี้มันพูดชื่อกันไม่ได้นะ เอาเป็นอันเรารู้กันแล้วกันทุกที่มีหมด อยากเจอที่ไหนคุณแวะเข้าไปดูเลยคอยนึกถึงช่างนัดร้านเรดนะครับก็คือ มีปัญหาเรื่องรถอะไรนะครับพิมพ์ปัญหานั้นแล้วตามหลังด้วยช่างนัดร้านเรดนะครับ อาจจะมีคลิปของผมเข้าไปแก้ปัญหาให้คุณได้นะครับโอเคนะครับขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมคลิปครับสวัสดีครับ